สวัสดี สวีดัสสบายดีทุกท่าน ป๊าดโธ่ ข้าวหั่นนะ ไปเบิ่งข้าวก่อนเด้อ งามโพดงามโพ ป๊าดโธ่ <coughs> งามนำพันธุ์ข้าว ถ่ายรูปหม่องนี้สวยเลยพี่น้อง เออ สุดเร่งเลย ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว ดูพุ้น หนาอีหลีอะหลอ ของไผวะ ยายรุ่นบ่เนาะ บ่อนนี้เนาะ งามเด้บ่อนนี้ นี่แหละเจ๊อำมาลาขึ้นกกอันนี้แหละ กกหยังวะ กกเปื่อยบ่ ถ่ายรูปอันมุมสูงนะ มุมนี้งามอีหลีพี่น้อง ท่านผู้ชม สุดแสงหูแสงตาเลย โพดโพ <coughs> คือมากะดอกกะเดี้ยแท้ อันนี้นาไผซะนี่ งามอีหลีอะหลอ ข้าวอีหยังวะ ปีแล้วนี่บ่ได้งามปานนี้ พันธุ์ข้าว เป็นนำพันธุ์ข้าว
เออ นี่ นี่ ของยายลีแต่เก่าก็บ่งาม
สิงามในไสปีแล้วนี่นะนี่
ลาวเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่ ปีนี้ลาวซื้อใหม่เลย ลาวบ่ได้เปลี่ยนพันธุ์แบบขอเข้ามาเด้ ลาวไปซื้ออยู่หม่องพันธุ์ข้าวมาใหม่
อันนี้ก็พันธุ์ข้าวใหม่ อันนี้นะ
พันธุ์ข้าวใหม่
ข้าวอีสัง
จัก
เอาไว้ เอาไว้เด้
แล้วลาวไปซื้อมากระสอบละ 300,000 นี่ มันเลยงามเบิดเลย
เออ
ปีที่แล้วลาวใช้เครื่องตัดนะยังแกกแซกอยู่เด้อ
โอ้ แกกแซกเรื่องห่างๆ ซะเบิ่งดูนี่
ก็มันถี่จนว่าซ้ำกับหน้าว่า
โพดโพ พี่น้องเอ้ย
ยายรุ่นน่ะเหลืองแถวนี้
เออ ยายรุ่นบ่นี่นะ
ยายรุ่น แต่ว่าแถวห้อยเลื่อนก็ยังเขียวอยู่ นี่ของยายลี ของเจเล่นะก็บ่ทันได้สุก ยังเพิ่นน่ะพันธุ์เก่า ของซุมเนี่ยพันธุ์ใหม่น่ะมันสุกก่อน
นี่พันธุ์เดียวกันนี่ จังหวัดคือกัน
พันธุ์เดียวกัน เขาของกูพูดอยู่เหลืองๆ มันก็เหลืองแต่อยู่พู้นแหละ ทางนี้นะ
เดินไป เดินไปดู มันสวยมากเลยทุกคน
ถามว่างาม งามสม่ำเสมอเด้ นี่นะนี่
เฮ้ย สิประมาณ 3 ปีเฮ้ย
เออ คันพันธุ์ข้าวนะ คัน 3 ปีหรือ 4 ปีแล้วมันบ่ได้แล้ว
ถ้าปีที่ 4 นั่นแล้วโลด
ข้าวน่ะก็สิแข็งพร้อม
มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ลองไปกินเบิ่งซะก่อนอันนี้
มันก็นิ่ม
บ่น่าสิแข็งเนาะเฮ้ย
บ่แข็ง มันนิ่ม
พันธุ์มันมาขนาดนี้
พันธุ์ใหม่ ข้าวพวกนั้นคือกันนี่ที่ใส่ประจำ
เป็นข้าวเหนียวพี่น้อง แต่ก็บ่ได้เตี้ยนะ
ถ้าว่าใส่หลายปีนะมันสิแข็ง
หยาบอยู่กะนะ
นี่ก็บ่ได้
งามอีหลีแม่
ปีหน้าก็เลยว่าสิเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่เบิดเลย สิไปซื้อใหม่ มันก็มีหลายพันธุ์คือกันไปซื้อนั่น
ซื้อซะ
ไปซื้อหม่องนั้น จักเขาซื้ออยู่ไส ทางหลัก 35 ทางนี้ มันมีหลายพันธุ์ ไปเลือกเอง
นี่สิซื้อหยังนี่ เอาพันธุ์นี่ลงนี่
ก็อยากได้ใหม่ก็ยังว่า
โอ้ย งามมือ อันนี้ก็ใหม่ส่ำใด นี่หากะเห็นนี่แหละพันธุ์นี่นะ
พันธุ์มาใหม่
เบิ่งกะฮู้ว่า ปีแล้วนี่บ่ได้งามปานนี้
นี่นะของยายลีนี่
ข้างแยงเนี่ย
ปีที่แล้วนาเราบ่ได้งาม แต่อันฝั่งนี้นะมันก็งามอยู่ แต่ว่า
นาก็หนาว
แล้วมันบ่ได้มีหญ้าพร้อมเด้นี่
อาทิตย์หน้าพอดี
บ่ได้มีหญ้าจักต้น แม้กระทั่งอันผักขะแยงยังบ่มี ผักขะแยงก็มีแต่ในคัน
ป้า แต่สะพดสิได้ข้าวเนาะยายลีเนาะ
ของยายลี
ยายรุ่นก็ซ้ำสิได้ข้าว
ของยายรุ่นก็งามสุด
นางวันไปไสบ่ซุมื้อนี่คือบ่เห็นมัน
ก็อยู่ในเถียง
อ้าว มันคือเงียบแท้
เลาะๆ แหละ
โพดโพว่างาม พี่น้องเบิ่งในกล้องน่ะบ่งามปานใดคือจังหวะ <coughs> เบิ่งด้วยสายตานอกกล้อง
แต่มันสุดเลยเด้ของเราน่ะ สม่ำเสมอสุดลงมา แต่เก่าแถวลุ่มลงไปแม่นสิงามเขาเรา
นาอีแม่นะ ตั้งแต่หน้าทางพี่น้อง ตะกี้สุเพิ่นเฮ็ดนะจนอยากตาย
โอ้ย ไปฮอดพุ้น โคตรฮอด อัน โอ้ย โค้งไปพุ้นแหละ โค้ง
อำมาลาจนยาว
แท้จริงนะ ถ้าเป็นนาตระกูลนี่นะ แม่นเบิดเลยพุ้น ฮอดพุ้น แต่ว่ารุ่นตาไปขายเล่นไพ่เบิด อันท่งพุ้นก็แม่น สมัยตะกี้บ่ได้ซื้อ
แล้วเครือข่ายบ้านนาบ่ออยู่พี้ ทุ่งนาอีหลีอะลอพี่น้องเอ้ย พู้น
แต่ว่าอันนานี่ก็นามูลนามัง นาบ่ได้ซื้อจักบาท <coughs> จักสตางค์พี่น้อง นาสืบทอดตระกูลมาก็แบ่งรุ่นต่อรุ่น เวลาสิขึ้นเถียงลงพุ้นก็มีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะมันไกล กลับมาอีกทีเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนา นี่แล้วสิเกี่ยวอาทิตย์หน้า วันอาทิตย์
พอดี
แท้จริงนะ ใบมันก็อันนั้นห้อง มันหากะเหลืองหว่างสองสามมื้อได้ แต่ฝนตกแล้วใบมันเขียว แต่หมากมันอันนั้นแล้ว บ่ได้เกี่ยว
ใบหวีมันจนขอบ
มันเจอลมแล้วมันอยากล้มแล้ว เห็นบ่นี่ ห้องลมสองสามมื้อ
พิลึกพิโลโพดโพอีหลี มาเห็นแล้วตกใจ มันงามโพด
บ่อนข้าวใหม่มันก็ตื่นดิน เฮาใส่พันธุ์เก่าประจำนะ มันชินกับดินแล้วมันบ่ได้งามเลย เป่งน้ำมันก็แห้ง วางแดดสองสามมื้อ แต่กี้นะเป่งบ่ตก
สุดเหล่งเลยฝั่งนี้ก็ แถวเดียวบ่นาลาวนี่
เราเฮ็ดแถวเลียนไฮ่ลงไป พุ้นแหละ เลยกกขามไป แต่ของเจแหละเขาเฮ็ดสองแถว เขาสองพูดเด้ พูดเอื้อยเธอผู้หนึ่งอะ
ไปขึ้น
แต่ของไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวสิเกี่ยวกับของไอ้รุ่น
โอ้ ของไอ้เรื่องนั้นยังเหิง
ก็บ่ได้เหิงนะ ไปเบิ่งใกล้ มันเป็นพันธุ์ขาวๆ หมากมันน่ะมันสุกคือกัน แต่มันขาวหั่นเด้ ไป มันคนละพันธุ์ นี่ ในไฮ่ตากล้าแล้วเป็นหินแห่ งามแฮงกว่าพวกนี้อีก ดำนำหลังหมู่เลย ตากล้าหั่นกะดำ แต่ว่าข้าวมันอยากสุกแล้ว มันพันธุ์ข้าวนี่มันก็สิสุกไวแน่
เอ้า แล้วบ่ได้ใส่ติ บ่ อยู่นาน่ะบ่ได้ใส่ เอ้า
ก็ห้องยายลีซื้อมาแล้วเลย ยายรุ่นแบ่งเอานำลาวกระสอบหนึ่งนั่นคนครึ่ง
ก็เลยมาตก
แล้วเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่เบิด
ลูกชาวนาก็จริงนะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้มันวิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไปเบิดเลย มีพันธุ์ข้าวพันธุ์น้ำ เฮาเองก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ตัวใดมันงามแล้วก็เอามาใส่ ยังบ่เคยไปซื้อพันธุ์มาใส่จักเทื่อ
นี่นะนี่ ตากล้าดำนำหลังหมู่ล่าสุดเลย ดำนำหลังหมู่ สุกแล้ว ซุมมันผู้ดำพร้อมกันยังบ่ได้อันนั้น นี่ตากล้าเลย
นี่แหละจังหวะในเบิ่งดูนั่น ที่จริงปีแล้วนี่มันงามซะบ่ อันนี้ซุมนี้นะ ทางเทิงนะ
ไฮ่หมากหินแห่เบิดขึ้นไปนี่ อันนี้หมากหินแห่ นี่
งามเสย
งาม ขึ้นมาพี่แห่งงาม
โพดโพ
เหลืองเบิดแล้ว
เป็นข้าวเหนียวพี่น้อง
เหลืองอัน เหลืองกว่าอยู่ทางพุ้นอีก
ใช่
กอห้าวยังแค่ไปดำใส่สองต้น ดำนำหลังหมู่อีกสุกแล้ว พันธุ์ข้าวนี่นะก็สิสุกไวกว่า คิดว่า ขนาดดำนำหลังยังสุก
ให้มันดำก่อนแห่งสิไว
เออ ให้ตะกร้านี่
นี่นะ นี่เบิ่งหน่อยกว่า แท้ฝุ่นมันสิมาแต่ไสนี่
มีแต่น้ำหินแห่กัน งาม ข้าวยายลีปีนี้เพิ่นสิได้หลาย มันงามสม่ำเสมอลง นี่อันในตะกร้านะจ๊ะ
โอเค ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขึ้นต้นเปือย เอาโดรนมาบินเนาะ
นั่นแหละ
ภาพก็สิงาม
ต้นเปือยเนาะ พากันปีนจน
โอ้
มันเกลี้ยง
ปีนต้นเปือยจนเกลี้ยง ภาพมุมสูง